วันนี้ที่อยากจะได้แลกเปลี่ยนกันครูทุกท่านนะคะ กับผู้บริหารทุกท่านคือเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งทางใจเพื่อสุขภาพจิตเด็กไทย post covid สิบเก้า นะคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นก็จริงๆทุกท่านทราบดีนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการเผชิญกับความยากลำบากและการปรับตัวของทุกคน ต้องต้องเรียกว่าไม่มีใครไม่สะดุดในเหตุการณ์โควิด อาจจะไม่ถึงกับล้มนะคะ แต่ไม่มีใครที่ไม่สะดุด และทุกคนจำเป็นต้องผ่านการปรับตัว ในการปรับตัวเพื่อจะให้ลุกขึ้นมาเดินต่อได้นะคะ ต้องการต้องการสิ่งที่เรียกว่า resilience นะคะ คือความเข้มแข็งทางใจภาษาไทยนะคะ ที่เราใช้กัน แปลเป็นไทย แปลไทยเป็นไทยอีกทีนะคะ แปลว่าความสามารถในการล้มแล้วลุกนะคะ ความสามารถในการล้มแล้วลุก คือหมอถึงเรียนว่าทุกคนต้องต้องสะดุดในโควิด อาจจะไม่ถึงขนาดล้มคว่ำขมำหงายนะคะ แต่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วเด็กก็สะดุดเช่นกัน โดยเฉพาะยิ่งเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่สะดุดหรือล้มนะคะ เด็กจะสะดุดเป็นหลายเท่าตัวของครอบครัวอื่นๆ เพราะฉะนั้นในขณะที่คนไทยกำลังสะดุดหรือกำลังล้มเนี่ย กรมสุขภาพจิตในในช่วงนั้นนะคะ โดยการนำท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตทั้งทั้งสองท่านเลยค่ะ ท่านหนึ่งเป็นปัจจุบันเป็นเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขและอีกท่านหนึ่งก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ท่านพรพิมลก็ได้พัฒนาแพลตฟอร์มนะคะ เพื่อการจะประเมินสุขภาพจิตตัวเองของประชาชนว่าในขณะที่สะดุดนั้นเนี่ยเกิดบาดแผลทางใจที่ทำให้เกิดความเครียด ความเศร้า ความหมดไฟ หรือความเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ในแพลตฟอร์มนี้ชื่อว่า Mental Health Check In นะคะ ถ้าท่านไปค้นใน Google ก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดใจ ดอท คอม ได้เลยค่ะ
ครับ
ถ้าพิมพ์วัดใจเฉยๆ จะขึ้นเป็นภาพรูปพระเครื่องนะคะ <laughs> ถ้าท่านขึ้นท่านต้องไปที่ ยู อาร์ แอล นะคะ แล้วพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดใจ ดอท คอม นะคะ ท่านจะเข้าไปที่แพลตฟอร์มประเมินสุขภาพใจของตัวเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเปิดสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ แล้วก็เริ่มปรับให้แพลตฟอร์มนี้เข้ากับเด็กและเยาวชนอายุตั้งแต่ช่วง สิบถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะ ที่จะสามารถประเมินตัวเองได้ คุณครูค่ะ ต้องเรียนว่าในในเรื่องของสุขภาพจิตโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เราพูดเรื่องเด็กเยอะ แต่ว่าในตอนที่เราประชุมหารือตอนนั้นท่านดรเกษรินได้เชิญครูที่ทำงานสุขภาพจิตโรงเรียนมา เราพบว่าสิ่งที่คุณครูสะท้อนออกมาคือดูแลสุขภาพจิตเด็กและดูแลสุขภาพจิตคุณครูด้วยหรือเปล่า ตรงนี้คุณครูสามารถเข้าไปดูแลสุขภาพจิตตัวเองได้ เพราะคนที่จะดูแลคนอื่นได้ต้องเป็นคนที่สุขภาพใจก็ต้องพร้อมก่อนด้วยเช่นกันนะคะ ลองมาดูค่ะว่าหลังจากที่เปิดให้บริการ Mental Check In แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเรานะคะ สไลด์ถัดไปได้เลยนะคะ เราพบว่า หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มีสุขภาพจิตดี ในที่นี้เราวัดด้วยเครื่องมือขององค์การอนามัยโลกที่ชื่อ ดับเบิลยู เอช โอ ไฟว์ นะคะ เป็นการวัดความสุขของเด็กล้วนๆเลยค่ะ ห้า ข้อเท่านั้นนะคะ เด็กที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เอ่อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่า สองในสาม ค่ะ บอกว่าเด็กมีสุข มีความสุขดี นั่น นั่นหมายความว่าอีกหนึ่งในสามนะคะ ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีความสุข ลงมาดูในรายละเอียดค่ะว่า ขอสไลด์ถัดไปนะคะ ในรายละเอียดค่ะ ของ Mental Health Check In เด็กที่เข้ามาประเมินเนี่ย เข้ามาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึงเมื่อกลางเดือนมิถุนายนเนี่ย หกหมื่นห้าพัน กว่ากว่ารายนั่นนะคะ หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองสุขภาพจิตดีที่ ที่เรียนเมื่อครู่นะคะ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองสงสัยว่าจะมีภาวะซึมเศร้า ต้องเรียนว่าเราวินิจฉัยโรคผ่าน Mental Health Check In ไม่ได้นะคะ เราจะไม่วินิจฉัยโรคผ่าน Mental Health Check In แต่เป็นการประเมินตัวเองที่เด็กๆเขาเข้ามาประเมินตัวเอง และพบว่ามีความเสี่ยง เมื่อมีความเสี่ยงเขาจะได้ เอ่อ ความรู้เรื่องของวิธีการดูแลตัวเอง เพื่อจะให้พ้น ทำยังไงให้เขาดูแลตัวเองให้พ้นจากภาวะนี้ และถ้าเขา เอ่อ ยังรู้สึกว่าเป็นทุกข์มาก และอยากได้รับการปรึกษาเขาสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เพื่อให้ทีมสุขภาพจิตโทรกลับไปให้การดูแลช่วยเหลือได้ นะคะ ตรงนี้คุณครูก็สามารถทำได้เช่นกัน บุคลากรทางการศึกษาท่านอื่นก็สามารถใช้บริการตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเด็กบอกว่าเสี่ยงซึมเศร้า ซึ่งต้องเรียนว่าเยอะกว่าผู้ใหญ่ค่ะ ประมาณ สอง เท่า ผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณแถวๆประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่าทำไมเยอะกว่า เอ่อ ความสามารถในการ ล้มแล้วลุกของเด็กอาจจะไม่เท่าผู้ใหญ่นะคะ ในเวลาที่เด็กยังมีความสามารถในการรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตไม่เท่าผู้ใหญ่เนี่ย เด็กมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ใหญ่ และนี่เป็นข้อสะท้อนที่ในภาพนานาชาติก็สะท้อนเช่นกันว่าสุขภาพจิตเด็กน่าเป็นห่วงนะ ในช่วงโควิดนะคะ ตรงนี้เฉพาะที่เข้ามา หกหมื่นห้าพัน รายมี สี่พัน คนแล้วค่ะที่เสี่ยงซึมเศร้า และอีกใน หกหมื่นห้าพัน รายเนี่ยนะคะ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย ซึ่งรวมแล้วเกือบๆ เจ็ดพัน นี่คือกลุ่มที่เข้ามาประเมินเฉพาะ หกหมื่นห้าพัน รายตรงนี้นะคะ เกือบๆ เจ็ดพัน คนที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย เราจึงพบ เอ่อ อุบัติการณ์ในข่าวนะคะ ที่พบเรื่องของการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น ซึ่งจุดนี้เรามีการทำงานร่วมกับผู้สื่อข่าวด้วยเช่นกัน เพราะ เอ่อ ทันทีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นการฉายภาพนี้ซ้ำๆจะเสี่ยงต่อสิ่งที่เรียกว่า copycat syndrome คือการพฤติกรรมเลียนแบบในการฆ่าตัวตาย ตรงนี้เราทำงานกับสื่อว่าต้องไม่ลงรายละเอียดค่ะ พลัดตกสะพานตกตึกพวกนี้ต้องไม่ลงรายละเอียดไปตกที่ไหนยังไงเวลากี่โมง ไม่ ไม่ต้องลงค่ะ ให้รู้ว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นและมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือในทางออก ตรงนี้จะดีกว่านะคะ ถามว่าพอเจอแบบนี้แล้วเราทำยังไงกับเขานะคะ เรา เราวิเคราะห์ต่อค่ะว่าในกลุ่มที่มีความเสี่ยงเหล่านี้เขาเสี่ยงจากสาเหตุอะไร ลองดูสไลด์ถัดไปนะคะ เราพบว่า สาม สาเหตุสำคัญนะคะ ที่นำโด่งเลยคือเรื่องการเรียนค่ะ ในเด็ก หกหมื่นห้าพัน รายเนี่ย เรทเยอะที่สุดคือปัญหาเรื่องการเรียน เกือบหมื่นคนนะคะ คิดเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เข้ามาเรททั้งหมด ซึ่งตรงนี้พอได้พูดคุยกับเพื่อนๆจิตแพทย์เด็กที่อยู่ในคลินิกจิตเวชเด็กเนี่ย ก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าเราพบเด็กที่เครียดจากเรื่องเรียนออนไลน์เยอะมาก บางรายมีปัญหาเรื่องภาวะซึมเศร้าตามมา มัน มันเกิดจากการปรับตัวยังไม่ได้ของเด็กๆนะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะดีขึ้นหลังจากที่โรงเรียนเปิดนะคะ เอ่อ ประเด็นที่สองคือเรื่องครอบครัวค่ะ ประมาณเกือบเกือบหมื่นราย เช่น แปดพันเก้าร้อย รายนะคะ โดยประมาณนะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ จริงๆ ท่านจะสังเกตว่าทั้งการเรียนและครอบครัวปัญหาไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะคะ สัดส่วนพอฟัดพอเหวี่ยงเลยทีเดียวนะคะ เรื่องเพื่อนหรือแฟนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะจริงๆ สาม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเด็กๆแล้วล่ะค่ะ สไลด์ถัดไปเลยนะคะ พอพบแบบนี้แล้วจะช่วยเหลือจะป้องกันยังไงนะคะ ขอลองไปดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ หมอสั้นๆค่ะ อันแรกนี่จะสอดคล้องกับที่ท่านพันธิมลได้ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่ คือการทำยังไงให้เขามีความเข้มแข็งข้างใน คำว่าทักษะชีวิตหรือความเข้มแข็งทางใจเนี่ย เริ่มต้นจากการเข้าใจอารมณ์นะคะ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อที่สองกับสามที่ท่านเห็นเนี่ย ทำไมหมอสังเกตมามาวนเวียนอยู่ที่ระบบของการดูแลช่วยเหลือ เพราะในการที่เด็กจะมีความฉลาดทางอารมณ์ได้เนี่ย เด็กต้องถูกเข้าใจอารมณ์ก่อน หรือที่ท่านพันธิมลเรียกว่า อี คิว นะคะ เด็กต้องถูกเข้าใจอารมณ์ก่อน คำว่าเข้าใจอารมณ์ในที่นี้ภาษาเทคนิคคือคำว่า empathy นะคะ ภาษาเทคนิคคือคำว่า empathy ซึ่ง empathy เกิดได้ง่ายๆผ่านการฟังอย่างเห็นอกเห็นใจหรือเข้าใจที่เราเรียกว่า empathic listening เพราะฉะนั้นถามว่าคุณครูถ้าสมมตินึกอะไรไม่ออกนะคะ ปัญหามันดูเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวเด็กเครียดเท่านั้นเศร้าเท่านี้ นึกอะไรไม่ได้ อันดับแรกที่คุณครูทำได้คือลองฟังเขาดูค่ะ ฟังแบบไม่ใช่ฟังเฉพาะเนื้อหาที่เขาพูด ไม่ใช่ฟังเฉพาะเรื่องราวที่เขาบอก แต่ฟังให้เข้าใจว่าขณะนี้เด็กคนนี้กำลังรู้สึกยังไง อารมณ์พื้นฐานง่ายๆของเด็กที่เป็นอารมณ์ด้านลบนะคะ โกรธกลัวเศร้า มีเท่านี้เลยค่ะ ถ้าท่านเข้าไปหาในขณะที่แล้วจับได้ว่าขณะนี้เด็กกำลังโกรธหรือกลัวหรือเศร้ากันแน่ ตรงนี้ท่านจะเข้าถึงเด็กได้มากและช่วยเหลือเขาได้เยอะ ทำไมเราถึงต้องมาเน้นเรื่องการฟัง ถ้าหมอย้อนกลับไปหัวข้อจริงๆวันนี้ชื่อความเข้มแข็งทางใจนะคะ ความเข้มแข็งทางใจคือความสามารถในการล้มแล้วลุก ก่อนที่เด็กจะทำอย่างนี้ได้ อันดับแรกต้องล้มแล้วไม่ตายก่อนนะคะ ล้มแล้วเจ็บแต่ไม่เป็นอะไร การที่เด็กล้มคือเด็กบาดเจ็บทางใจ หรือเด็กมีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เด็กที่ล้มแล้วจะอยู่รอดต่อได้คือการประคับประคองหรือช่วยเหลือในระยะแรก ซึ่งถ้ามีผู้ใหญ่ที่เข้าใจรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของเขา จะทำให้ขณะที่เด็กล้มนั้น ล้มแล้วแต่ไม่เป็นอะไรมากกว่านั้น แค่ล้ม นะคะ แต่เด็กเนี่ยมีความสามารถในการ เอ่อ ที่จะลุกได้เยอะ ถ้าเด็กยังมีความหวังยังมีอนาคตยังมีพลัง เพราะฉะนั้นคำที่กรมสุขภาพจิตใช้ในเวลาที่พูดเรื่องความเข้มแข็งทางใจหรือความสามารถในการล้มแล้วลุกเนี่ย เราใช้สามคำสั้นๆ คืออึด ฮึด และก็สู้ นะคะ อึดก็คือล้มแล้วไม่เป็นไรเนี่ยแหละค่ะ และหลังจากนั้นฮึดกับสู้สำหรับเด็กเนี่ยเป็นเรื่องเกิดได้ไม่ยาก เนื่องจากมีโรงเรียนที่คอยสนับสนุนประคับประคอง ยังมีเวลาในชีวิตยังมีความหวังยังมีอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นจุดที่คุณครูจะทำได้มากเลยทีเดียว คือการเข้าใจความรู้สึกของพวกเขานะคะ เอ่อ หลังจากที่ที่ได้เกิดการรับฟังและช่วยเหลือตรงนั้นแล้วนะคะ ตรง ตรงนี้จุดที่ถ้าคุณครูประจำชั้นทำแล้วยังติดขัดนะคะ อีกระบบหนึ่งที่จะช่วยได้เยอะมากเลยคือระบบแนะแนวนะคะ โดยคุณครูแนะแนว ซึ่งจะมีประสบการณ์ในเรื่องการให้การปรึกษาด้านสังคมจิตใจนะคะ นอกเหนือจากการให้คำปรึกษาเรื่องการเรียนและอาชีพนะคะ นอกเหนือจากคุณครูนะคะ ยังมีสิ่ง เอ่อ กลุ่มเด็กๆเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่ม วาย ซี ที่เรียกว่า Youth Counselor นะคะ เอ่อ กลุ่ม วาย ซี ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ มันหมายความว่าในสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีทั้งครูและเพื่อนที่พร้อมที่จะรับฟัง เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันและกันนะคะ ผ่านการฟังเนี่ย ตรงนี้จะช่วยให้การปรับตัวเข้ากับการเรียน หรือการปรับตัวเข้ากับโรงเรียนหลังจากสถานการณ์โควิดของเด็กเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ระบบที่จะสามารถทำดูแลเพิ่มขึ้นได้ก็คือระบบของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียน แล้วก็รวมถึงระบบของสุขภาพจิตโรงเรียนนะคะ หรือตัวที่เราใช้กันคือ School Health Hero นะคะ ที่เน้นเรื่องของการเฝ้าระวัง คือการรู้จักนักเรียนรายบุคคลและเฝ้าระวังว่าเด็กๆมีปัญหาพฤติกรรมอารมณ์หรือสังคมเกิดขึ้นบ้างแล้วหรือยัง คุณครูเข้ามาเรียนรู้วิธีการดูแลช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับพฤติกรรมหรือการให้การปรึกษา ให้การดูแลพวกเขาในโรงเรียนแล้วก็ส่งต่อนะคะ คุณครูอาจจะสังเกตว่าทั้งหมดที่พูดทำไมไม่เห็นมีคุณครูล่ะ ไหนบอกว่าต้องดูแลดูแลสุขภาพจิตคุณครูด้วยนะคะ ต้องเรียนว่าเรื่องสุขภาพใจเนี่ยนะคะ ยาทางใจมันไม่เหมือนยาทางกายอย่างหนึ่ง ยาทางกายเนี่ย เอ่อ คนจ่ายกับคนกินคนละคนค่ะ แต่ยาทางใจเนี่ยก่อนจะจ่ายยาทางใจให้คนอื่นได้ คนจ่ายต้องกินมันเข้าไปเองก่อน เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณครูได้เรียนรู้เรื่องการให้การปรึกษา หรือการปรับพฤติกรรมเด็ก การดูแลสุขภาพใจของเด็ก คุณครูจะได้การมันจะเกิดการดูแลตัวเองของครูขึ้นในกระบวนการพวกนั้นเลย และนำไปสู่การดูแลนักเรียนที่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะ อันนี้คือระบบ เอ่อ ของสุขภาพจิตโรงเรียนนะคะ ที่เราคุยกันเมื่อครู่ว่าเฝ้าระวังเรียนรู้ดูแลแล้วก็ส่งต่อ ซึ่งเราปรับให้เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะ ในการเฝ้าระวังนั้นทำให้ง่ายขึ้นด้วยการใช้การเฝ้าระวังอาการ เก้า ข้อเท่านั้นนะคะ ในเด็กๆที่ กลับเข้ามาในโรงเรียนใหม่ๆนะคะในกลุ่มที่มีปัญหาพฤติกรรมอยู่เดิมหรือมีความเครียดด้วยก็ตามอาจจะแสดงอาการเป็นซนเกินไปใจลอยรอคอยไม่ได้ซึ่งคล้ายโรคสมาธิสั้น หรือรวมถึงการปิดโรงเรียนไปเกือบกับสองปีเนี่ยทำให้เด็กๆที่เป็นสมาธิสั้นและควรจะได้รับการรักษายังไม่ถูกค้นหา เพราะว่าเด็กไม่ได้มาโรงเรียนนะคะพ่อแม่บางทีไม่รู้นะคะซนเกินไปใจลอยรอคอยไม่ได้จึงเป็นสามคำจำง่ายสำหรับกลุ่มอาการพฤติกรรมนะคะ เศร้าเครียดหงุดหงิดง่าย ท้อแท้เบื่อหน่ายไม่อยากไปโรงเรียนคือสามคำจำง่ายของกลุ่มปัญหาด้านอารมณ์ เด็กที่เครียดซึมเศร้าเสี่ยงฆ่าตัวตายท่านครูสังเกตเห็นเขาดูเศร้าเครียดหงุดหงิดง่ายก็คือมีอารมณ์ด้านลบออกมานะคะท้อแท้เบื่อหน่ายดูไม่มีความหวังไม่อยากเรียนไม่อยากทำอะไร และไม่อยากไปโรงเรียนเหล่านี้คือกลุ่มเสี่ยงต่อปัญหาด้านอารมณ์ ถูกเพื่อนแกล้งแกล้งเพื่อนไม่มีเพื่อนจะมาได้ในกลุ่มเด็กที่มีปัญหาด้านสังทักษะสังคมค่ะจะเป็นกลุ่มด้านพัฒนาการบางอย่างเช่นออทิสติกบางอย่างที่มีอาการน้อยๆก็จะมีปัญหาพวกนี้ หรือกลุ่มเด็กพฤติกรรมเกเรเมื่อวันสองวันนี้จะเพิ่งเห็นข่าวนะคะที่เป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมละเมิดล่วงละเมิดคนอื่นนะคะละเมิดสิทธิ์คนอื่นผิดกฎละเมิดสิทธิ์เหล่านี้ก็จะพบตั้งแต่ต้นๆคือมีปัญหาเรื่องเกเรแกล้งเพื่อนมาก่อน ถูกเพื่อนแกล้งแกล้งเพื่อนไม่มีเพื่อนจึงจะดึงเอาเด็กกลุ่มที่มีปัญหาทักษะสังคมเหล่านี้ออกมาด้วยเพราะฉะนั้นเก้าข้อง่ายๆเนี่ยค่ะถ้าหากว่าสังเกตพบแล้วคุณครูสามารถเรียนรู้วิธีการดูแลในแพลตฟอร์มได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้การปรึกษาการปรับพฤติกรรมนะคะและหากว่าไม่ดีขึ้นครูสามารถส่งต่อไปพบกับผู้ที่ปรึกษานะคะที่เรียกว่า Hero Consultant ที่อยู่ในโรงพยาบาลทุกในประจำอำเภอนะคะที่ที่อยู่ใกล้โรงเรียนขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะ แล้วก็เมื่อนับถึงวันนี้เลยนะคะนี่จาก แพลตฟอร์มเอ่อจากเอ่อแดชบอร์ดเมื่อเช้าเลยนะคะ เราพบว่าขณะนี้จากเอ่อหลายหมื่นโรงเรียนเกือบเกือบสามหมื่นโรงเรียนที่เรามีเนี่ย หมื่นสองพัน โรงเรียนค่ะที่เข้าใช้งานในระบบแล้ว แล้วก็มีนักเรียนอยู่ในฐานข้อมูลอยู่ล้านกว่าคนแล้วค่ะตอนนี้จากประมาณเกือบเกือบเจ็ดล้านนะคะ ในจำนวนนี้มี สามแสน กว่ารายที่ได้รับการเฝ้าระวังแล้วก็ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าท่านสังเกตจากข้อมูลที่หมอพูดถึงใน Mental Health Check In เมื่อครู่จะเห็นตัวเลขใกล้เคียงกันนะคะอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงนะคะ ในจำนวนนี้ค่ะเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเสี่ยงเนี่ยได้รับการดูแลช่วยเหลือจนดีขึ้นทั้งจากโรงเรียนและจาก Hero Consultant ข้อจำกัดขณะนี้คือ Hero Consultant ยังอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของโรงพยาบาลทั้งหมดขณะนี้กรมสุขภาพจิตกำลังเร่งเครื่องค่ะในการทำงานร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขในการเพิ่ม Hero Consultant ให้ครอบคลุมทุกอำเภอนะคะ Consultant เนี่ยก็จะให้การปรึกษาด้านสุขภาพจิตให้คำแนะนำเรื่องการปรับพฤติกรรมและรับส่งต่อจากโรงเรียนเพื่อให้เกิดการส่งต่อแบบไร้รอยต่อจากเดิมมันจะต้องไปโรงเรียนหลายครั้งเออโรงเรียนจะต้องคุณครูต้องพาเด็กไปหลายหนใช่ไหมคะกว่าจะได้พบหมอได้ตรวจการประสานผ่านแพลตฟอร์มก็จะทำให้มีการเตรียมข้อมูลเตรียมการหารือเบื้องต้นก่อนแล้วถึงเวลาไปเพื่อพบหมอเลยทีเดียวนะคะ จำนวนนี้เนี่ยเด็ก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะที่รับการดูแลด้วยความร่วมมือของ consultant ในขณะนี้นะคะ ก็หมอหวังว่า ข้อมูลที่นำเรียนตรงนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับครูบ้างไม่มากก็น้อยในการวางแผนดูแลเพื่อช่วยให้เด็กๆสามารถปรับตัวกับ ในช่วงเวลาที่เพิ่งผ่านความยากลำบากและกลับมาเข้าสู่ชีวิตที่เป็น new normal จนถึง next normal ได้ค่ะ